ก็ไปดูกันต่อในเรื่องของการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมภายในชุมชนนะครับที่ชุมชนริมคลองหลอแหลเขตคันนายาวก็ได้มีการรวมตัวกันของชาวบ้านนะครับในการจัดตั้งธนาคารขยะเพื่อแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมภายในชุมชนอีกทั้งยังเป็นการหารายได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ ที่ชุมชนริมคลองหลอแหลเขตคันนายาวชาวบ้านรวมกลุ่มกันแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมและขยะเหลือใช้ให้เกิดมูลค่าเชิงพาณิชย์โดยมีการจัดทำเป็นโครงการจัดการขยะมูลฝอยโดยชุมชนซึ่งในการดำเนินโครงการได้จัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลจำนวนเจ็ดคนเพื่อทำการดูแลในเรื่องของเงินทุนและเงินปันผลต่างๆที่ผู้ถือหุ้นในโครงการนี้จะได้รับในช่วงสิ้นปีพร้อมทั้งช่วยจัดการในเรื่องของการรับขยะรีไซเคิลจากชาวชุมชนด้วย นายจางโพรามาศประธานชุมชนในฐานะประธานกลุ่มกล่าวถึงโครงการดังกล่าวว่าได้รับแนวคิดมาจากการไปฝึกอบรมกับชุมชนต่างๆและเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีจึงคิดต่อยอดมาที่ชุมชนของตนเพื่อปลุกจิตสำนึกให้คนในชุมชนได้รู้จักการจัดเก็บและแยกขยะมูลฝอยการใช้ประโยชน์จากขยะที่ไม่ใช้แล้วโดยแปลงขยะให้เป็นเงิน อีกทั้งยังช่วยทำให้ชุมชนนั้นสะอาดปราศจากขยะมูลฝอยโดยเปิดให้ผู้ที่สนใจซื้อหุ้นได้ในราคาหุ้นละสิบบาทพอสิ้นปีก็จัดการแบ่งเงินปันผลส่วนผู้ที่ไม่ได้ถือหุ้นก็สามารถนำขยะมาร่วมกับโครงการได้ซึ่งก็จะได้เงินในการขายแต่ละครั้งเป็นรายได้อีกทางซึ่งหลังจากที่ได้มีการประชุมหารือกับชาวบ้านถึงข้อดีเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีโดยเฉพาะในเรื่องของการเก็บขยะเหลือใช้ซึ่งทุกบ้านก็ได้จัดเก็บขยะไว้เพื่อนำมาเข้าร่วมโครงการในทุกวันอาทิตย์ด้วยครับ
ไอ้ที่มันพอจะขายได้ก็ ให้เก็บให้เก็บมาขายลูกลงมาขาย ไม่งั้นมันก็สกปรกกับชุมชนอ่ะมันทิ้งทั่ว
ว่าโครงการนี้จะ ทำให้ในชุมชนเนี่ยลดในเรื่องของขยะมากน้อยแค่ไหน
นะลดมากแน่นอน เพราะตอนนี้ ลดลงมาเดือนกว่าก่อนที่ที่จะเริ่มสร้าง ตอนนี้รู้สึกก็ลดไปแล้วและสะอาดเยอะ และทุกบ้านเก็บกันเป็นกองกองเยอะๆเก็บใส่กระสอบไปนะ